เนี่ยครับอยากขายรถเนี่ยเราเรียกเต็นท์มาตีราคาที่บ้านเราหรือเราขับมาที่เต็นท์เนี่ยแบบไหนดีกว่ากันแล้วได้ราคาต่างกันไหม
ราคาเหรอจริงๆเหมือนกันน่ะใกล้เคียงกันแล้วแต่สะดวกถ้าเป็นคนไม่สะดวกขับมาก็เรียกให้เราไปตีได้นะหลายๆเต็นท์เดี๋ยวนี้ก็มีบริการตีรถตีราคานอกสถานที่ซื้อขายถึงบ้านมีของเราก็มีเรื่อยๆนะแต่ข้อดีของการมาเต็นท์มันก็คือได้เห็นสถานที่นะได้มีความเชื่อมั่นว่าเอ้ยขายให้ใครเจ้าของเต็นท์หน้าตาแบบนี้นะร้านอยู่ตรงนี้ไว้ใจได้ไหมมันก็ได้เห็นหน้าร้านไง
เออ อ่า ดูบรรยากาศแล้วมันเออดู
อ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอกาสจะเจอมิจฉาชีพอ่ามันก็น้อยหน่อยแต่ถ้าอยู่บ้านบางทีก็โทรเยอะไงโทรไปสามสี่งงมั่วไปหมดไม่รู้ใครเป็นใคร
มาแอบแฝงมานะ
อ่าบางทีก็งงไงบางทีเต็นท์อาจจะส่งลูกน้องมาส่งใครมาบางทีมันก็แบบสับสนใช่ไหมแล้วก็ต้องมานั่งรอมากี่โมงนะเจ้านี้มาแล้วไม่จบจะไปก็ไปถ้าไปตะเวนเองมันได้เสียอยู่แล้วไงไปขับเองได้เสียได้เจรจาเองสรุปก็คือได้ทั้งสองแบบราคาแบบไหนดีกว่าบางทีเราอยากคุยกับเถ้าแก่มันก็อาจจะคุยไปคุยมาอาจจะถูกคออาจจะได้ราคามากกว่าก็ได้ใช่ไหมบางทีไปลูกน้องลูกน้องออกไปเขาตัดสินใจไม่ได้เขาบรรยะเขาไม่เห็นกับตาบางทีเถ้าแก่ก็ไม่มั่นใจตัดสินใจไม่ได้ราคามันก็อาจจะไม่ได้สู้มากเพราะฉะนั้นถ้าอยากเจรจาเองอยากคุยราคาก็สะดวกเต็นท์ก็เรียนเชิญนะครับเก้าสิบกรก็เปิดทุกวันแต่ถ้าไม่สะดวกอยู่บ้านก็ยินดีให้บริการเช่นกันนะได้ทั้งสองแบบเลยครับ
เออ น้อง เขาตอบแทนไม่ได้